สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมทุกท่าน และขอสวัสดีปีใหม่ 2564 แด่ผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เงินดีงานปังตลอดทั้งปีนะคะ ชาวราศีกุมภ์ เดือนนี้ งานดีโชคลาภเด่นนะคะ ก่อนอื่นขอฝากช่อง Saruta Payakorn ด้วยค่ะ ชาวราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม การทำนายดวงเป็นเพียงเพื่อทำนายภาพรวมของชาวราศีกุมภ์เท่านั้นนะคะ เราฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ขออย่าได้หลงเชื่องมงายกัน อย่าให้ดวงมาเหนือชีวิตเรา ดวงดีไม่ดียังไง เราก็ต้องลงมือทำนะคะ มาดูเรื่องการเงินของชาวราศีกุมภ์เดือนมกราคมนี้นะคะ การเงินเนี่ยช่วงต้นเดือนอาจจะมีสะดุดบ้าง ฝืดเคืองบ้างนะคะ เรียกได้ว่าเงินเข้ามาไม่ทันจะมีเก็บ ก็ต้องมีรายจ่ายรออยู่ ทั้งเรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องครอบครัว แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ พอเลยกลางเดือนไปก็จะเริ่มดีขึ้น ยิ่งใครถ้ามีเงินเหลือเก็บเยอะนะคะ นำไปลงทุนจะได้ผลตอบแทนดีนะคะ โดยเฉพาะคนที่ลงทุนในหุ้นเนี่ยจะมีผลตอบแทนที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ทำให้เงินของท่านงอกเงย มาดูเรื่องการงานของชาวราศีกุมภ์เดือนมกราคมนี้ ถ้างานใครที่ต้องมีการเดินทางบ่อยๆนะคะ ก็คือจะเป็นงานที่ทำเงินได้แน่นอน แล้วก็งานของท่านเนี่ยจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน ส่วนคนที่ทำธุรกิจเองนะคะ ก็จะเกิดไอเดียสร้างสรรค์ เกิดความคิดในงานใหม่ๆขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ใครที่ได้ทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือคน ไม่ว่าจะเป็นการขายประกัน หรืองานที่เราเข้าไปแก้ปัญหาให้คนคนนั้นได้นะคะ ก็จะเป็นงานที่ทำรายได้ได้ดีเชียวเลยค่ะ ส่วนใครที่ขายของออนไลน์นะคะ เรียกได้ว่าดวงเดือนนี้นะคะ จะส่งผลให้ท่านเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เรียกได้ว่าใครที่ทำงานเบื้องหลังละกันนะคะ ก็จะส่งผลดี ส่วนใครที่จะคิดเปลี่ยนแปลงงานบอกได้เลยนะคะ เปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นเลยนะคะ ยังไงก็ขอเอาใจช่วยชาวราศีกุมภ์นะคะ มาดูด้านความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะ ใครที่โสดอยู่ช่วงนี้นะคะ ท่านก็จะมีเกณฑ์ได้เจอคู่แบบไม่คาดคิดเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังไงก็ต้องคอยระวังนิดนึงนะคะ ท่านอาจจะบังเอิญไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้ว ก็คืออาจจะมีการแข่งแย่งกันนะคะ เรียกได้ว่าพอมีคู่แล้วท่านก็จะเกิดการทุกข์กายทุกข์ใจเลยค่ะ หากใครที่มีคู่แล้วนะคะ คู่ครองที่เป็นคนที่หนุนนำกับท่านนะคะ ก็จะนำโชคลาภมาให้นะคะ แต่ส่วนคู่ไหนที่ดวงที่ไม่ค่อยสมพงษ์กันนะคะ ก็จะมีการทะเลาะกันบ้าง เพราะอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่มีเวลาให้แก่กัน มาดูโชคลาภของชาวราศีกุมภ์เดือนมกราคมนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ก็น่าอิจฉาราศีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ โชคก็ไม่ได้ว่าจะมาจากไหนนะคะ ก็มาจากเลขที่บ้านเลขรถเราเองนี่นะคะ ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ บางคนก็อาจจะมีโชคจากคนที่เคยติดหนี้เรานะคะนำเงินมาใช้หนี้ให้ หรือโชคอาจจะอยู่ๆก็มีคนซื้อของมาฝากโดยที่เราอยากจะได้ของชิ้นนั้นอยู่แล้วนะคะ ข้อควรระวังของชาวราศีกุมภ์นะคะ เดือนมกราคมนี้นะคะ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องคำพูดนะคะ เพราะว่าถ้าเราพูดไม่เข้าหูนะคะ ก็จะมีผลเสียกับหน้าที่การงานของเราได้ การทำนายดวงอันนี้เดือนนี้นะคะ เป็นเพียงการทำนายภาพรวมของชาวราศีกุมภ์เท่านั้นนะคะ ส่วนใครจะดวงดีมากน้อยต้องขึ้นอยู่กับดาวจรของแต่ละท่านด้วย หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ